สวัสดีครับทุกคนครับ ในขณะที่เมืองไทยนะครับ ประกาศกำหนดการเข้าสู่โรคประจำถิ่นในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนี่ก็เปิดประเทศนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่ามีที่หนึ่งในโลกนะครับ ซึ่งก็คือที่กำเนิดของโควิด ในปี 2020 หรือ 2019 นะครับ ก็คือประเทศจีนที่ประกาศ Lockdown เมื่อวานนี้นะครับ Lockdown ไปเนี่ย 21 เมืองนะครับ รวมถึงเมืองใหญ่ ๆ ในหลาย ๆ เมือง เช่น เมืองหลวงนะครับ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เมืองอันดับหนึ่งของธุรกิจนะครับ แล้วก็เซินเจิ้น ก็คือเป็นเมืองใหญ่ทางตอนใต้เป็นเมืองธุรกิจเหมือนกัน จริง ๆ แล้วนะครับ ยอดการติดเชื้อในเมืองจีนตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ เมื่อเทียบกับในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ตอนนี้ยอดติดเชื้อรายวันล่าสุดนะครับ คือ 1,420 นะครับ แต่มันก็ดูแนวโน้มเนี่ยเป็นขาขึ้นของเขานะครับ เขาเองเนี่ยสมัยที่แบบช่วงวู่ฮั่นระบาดเนี่ยติดเชื้อกันแค่วันละประมาณแบบ 3-4,000 คน ตอนนั้นเนี่ยคือก็ปิดเมืองวู่ฮั่นไปนะครับ ตอนนี้คือเชื้อมันเริ่มขึ้นแล้วเป็น omicron นะครับเขาก็ดูเป็น omicron ทั้งเป็น BA1 แล้วก็เป็น BA.2 นะครับ ก็เป็น omicron ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งสถานการณ์ระบาดของเขาเกรงว่าจะค่อยๆแย่ลงนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในเมืองจีนเนี่ยเป็นนโยบาย zero โควิดก็คือเขาต้องการกดตัวเลขให้เป็นศูนย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่แบบหลัก 10 มาตลอดนะครับ ตั้งแต่peak ครั้งแรกเบอร์หนึ่งที่ 1 ของโลกนะครับ ครั้งแรกเลยตอนที่ปลายปี 2019 เนี่ย จากนั้นมาเนี่ยเมืองจีนคล้ายๆกับฮ่องกงที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ไม่เคยมีpeak เลย แล้วตอนนี้นะครับที่ฮ่องกงเนี่ยวันหนึ่ง2-3 หมื่นนะครับ ที่เมืองจีนเองเนี่ยก็เริ่มต้นจะดูมีแนวโน้มขาขึ้น ส่วนหนึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นคนหลุดรอดนะครับมาจากฮ่องกงนี่แหละ เพราะว่าตอนนี้เมืองจีนยังปิดประเทศอยู่นะครับ แต่ว่าฮ่องกงเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะ connect มาทางเซินเจิ้นได้นะครับ ก็ทำให้โอกาสที่คิดว่าน่าจะเป็นต้นทางที่จะพาเอาเชื้อเข้าประเทศเขานะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าทางโลกมองดูข้อมูลในเมืองจีนเนี่ยคงไม่ตกใจนะครับ แต่สิ่งที่ทั่วโลกตกใจแทนนั่นคือจะมีคนเกือบ 37 ล้านคนใน 20 เมืองใหญ่นะครับ ที่กำลังจะต้องถูก Lockdown นะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบออกจากบ้านไม่ได้ เพราะเมืองจีนล็อกนี่ล็อกจริงจังไม่เหมือนเมืองไทยนะครับ คือล็อกนี่คือไม่ให้ออกจากบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีการส่งน้ำส่งข้าว อาจจะมีการตัวแทนครอบครัวออกมาซื้อของได้ ซึ่งก็คือเป็นภาวะที่ค่อนข้างที่จะแบบ เข้มงวดมากนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าเมืองจีนจะสามารถที่จะกด peak ของ omicron ซึ่งน่าสนใจนะครับปกติ omicron เวลา peak แล้วที่ไหน ระเบิดระเบ้อทุกที่นะครับขึ้นไปแบบเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนคนได้อย่างเมืองไทยตอนนี้ก็ 5-6 หมื่น 70,000 มาแล้วนะครับซึ่งเมืองจีนตอนนี้อยากจะดูนะครับว่า zero โควิดของเขาเนี่ยจะเอาจริงเอาจังแล้วสามารถที่จะป้องกัน peak ของ omicron ได้ขนาดไหนนะวันนี้ก็นำข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ